สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังเปิดก่อเสาเถียงเลยอะสวัสดีพี่พลพลพี่ทอยพี่เบสค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆในห้องด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่พระเอกคนแรกบินทุกคน
เอ้ย ใช่แล้ว
ทำไมวันนี้หน้าแบบกระบังสูงขนาดนั้นนะ
แล้วเดี๋ยวพ่อออกมา
ไปถ่ายละคร
คุณเบสเดี๋ยวฟอลก่อน
เดี๋ยวพ่อออกไปคุยด้วย
ฟอลพี่เบสกับพี่พลพล
นี่ นางเอกผมมารวมตัวกันนะฮะสองคน
พี่พลพลด้วย
แล้ว
แล้วอะไรก็
แล้ว
ดีใจที่ได้เจอทุกคนครับ
รีบตัดเลย
นะ
อ๋อเขาบอกว่าจะห้ามพูดขาย
เบส
จ้าพ่อ
ของ
เขาห้ามพูดคำว่า
เขาห้ามหลายคำอ่ะเราต้องไปดูอ่ะแต่
ไม่รู้
อุ้ยเขาห้ามหลายคำเขาห้ามหลายคำ
อุ้ยแต่แม่โดนฟ้องเลยเหรอ แม่ไม่โอ้โหสิบวันเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทีมนางฟ้ากรรมกรใช่ใช่
เดี๋ยว
ยากละ
พ่อไปแล้วเหรอพ่อไปกินข้าวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่เดี๋ยวพ่อจะออกไปคุยกับแม่นุ้ยแป๊บหนึ่งแม่นุ้ยกำลังวีนอยู่
โอเคโอเค
โอเค ได้ครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พล
สวัสดีนะครับ
ออกแล้วแปลว่าออกแน่ๆเลย
สวัสดีครับ
นี่ไงมีมีเฟิร์นอะเฟิร์นอะเฟิร์นไลฟ์อยู่อะ
เออเดี๋ยวเอาเฟิร์นขึ้นมาเดี๋ยวเอาเฟิร์นขึ้นมาให้
เป็นยังไงอะ
อ่าแป๊บ
เอา